สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกคนนะครับ ใน channel YouTube Petr Boat นะครับ มาอัปเดตข่าวกันวันนี้วันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ข่าววันนี้นะครับ มาตอบแล้วก็เคลียร์กันให้ชัดว่าเชลซีสนใจดึงเดเล่อัลลี่หรือเปล่า เพราะว่ามันมีภาพที่โปเชติโน่เนี่ยโพสต์ให้กำลังใจเดเล่อัลลี่อยู่นะครับ รวมไปถึงเรื่องของรายานแชกี้นะครับ คอนเฟิร์มจากสื่อเทียนหนึ่งว่าเชลซีชอบนักเตะคนนี้จริงๆ รอฟังรายละเอียดกันได้เลย แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมก่อนนะครับ เริ่มจากนี่เลยครับ ใครกำลังมองหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัด Kodcool Perfume ได้เลยนะครับ Shopee ลาซาด้า TikTok มีครบเลย แล้วก็มีให้เลือกเป็นร้อยกลิ่นนะครับ เหมาะสำหรับคนที่ไม่อยากซื้อขวดเต็มนะครับ Dior Chanel Jo Malone มีครบ เจ้าของเชียร์เชลซีด้วยนะครับ คุณสอบถามเขาได้ อยากได้น้ำหอมไปทำงาน ไปหาสาวๆ ไปออกกำลังกาย มีคำตอบให้ครบจบเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ใน Shopee เนี่ยมีโค้ดส่วนลดจากช่องของ Peter Boat ด้วยนะครับ สั่งครบ หนึ่งพัน บาท ลด หนึ่งร้อย บาทนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดสำหรับ Kodcool Perfume ไปซื้อใน Shopee กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณนี่ด้วยครับ ใครกำลังหาโรงเรียนดีๆ ต้องไปเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok นำหลักสูตรจากประเทศแคนาดา รัฐ British Columbia นะครับ เป็น Offshore School เหมือนยกโรงเรียนที่แคนาดามาตั้งอยู่ที่กรุงเทพเลย ทางโรงเรียนยืนยันว่าจบเกรด สิบสอง สามารถสมัครเข้าเรียนมหาวิทยาลัยต่างประเทศได้เลยนะครับ มีการรับรองจาก ดับเบิลยู เอ เอส ซี บี ซี Inspection แล้วก็ สมศ เปิดรับสมัครตั้งแต่ Kindergarten หนึ่ง ถึงเกรด สิบสอง หรือว่าอนุบาล หนึ่ง ถึงม หก นั่นเอง ติดต่อทางเพจหรือโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สี่ สอง สอง เก้า เจ้าของแฟนเชลซีเช่นกันนะครับ ฝากนี้ด้วยนะครับ You Drink Don't Drive นะครับ ร่วมกันสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับ ภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เจอกับ New Suzuki Ertiga Smart Hybrid ได้แล้ววันนี้นะครับ พร้อมข้อเสนอสุดพิเศษเลยครับ ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ฝากไปติดตามช่องใหม่ของ Peter Boat ด้วยนะครับ คนคลั่งบอล by Peter Boat ฝากไปติดตามกันเยอะๆนะครับ โอเค มาเริ่มข่าวสารกันเริ่มกันที่การประกาศอำลาของคนนี้ครับ คริสเตียน พูลิซิก นะครับ เชลซีประกาศปล่อยตัวพูลิซิกให้กับทาง เอซีมิลานอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ ค่าตัวโดยประมาณคือ ยี่สิบสอง ล้านยูโร ตีเป็นเงินปอนด์ก็ สิบแปดจุดเก้าสอง ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งการไปอยู่กับมิลานเนี่ยก็จะได้เจอกับเพื่อนเก่าเพียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอลิวิเยชิรูนะครับ ทางรูเบนลอฟตัสชีคที่เพิ่งเซ็นไป รวมไปถึงฟิคาโยโทโมรีด้วยนะครับ เรียกว่ารวมแก๊งอดีตนักเตะเชลซีกันเพียบเลย น่าจะปรับตัวไม่ยากจนเกินไป หลังจากที่เซ็นสัญญานะครับ พูลิซิกเขาก็โพสต์รูปภาพนี้นะครับ กล่าวอำลาสโมสรนะครับ ก็บอกว่าอยากขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคน โค้ชทุกคน แฟนบอล และทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จสำหรับช่วงเวลาสุดพิเศษกับเชลซีในหลายปีที่ผ่านมา การได้ชูถ้วยแชมป์ ยู ซี แอล คือความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม มันจะเป็นช่วงเวลาที่อยู่กับผมไปตลอด แล้วก็ขอบคุณสำหรับความทรงจำเหล่านี้นะครับ บรรดาเพื่อนร่วมทีมเนี่ยมาร่วมอำลากันหลายคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนชิลเวล กัปตันเดฟ ริสเจม ราฮีม สเตอร์ลิง บิลลี่ กิลมอร์ โอดอย คูคูเรยา พวกนี้ก็มาร่วมอำลากันหลายคนนะครับ ส่วนสโมสรเนี่ยก็แถลงการบอกว่าขอให้พูลิซิกโชคดีในอนาคต อยากขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่ทำด้วยกันตลอดเวลาที่เป็นนักเตะเชลซี พูลิซิกเนี่ยเล่นให้กับเชลซีนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า นัด ยี่สิบหก ประตู ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์นะครับ ก็เอาจริงๆเนี่ยปีที่เล่นดีที่สุดก็คือปีแรกนะครับที่มาอยู่กับเชลซีนะครับ ช่วงที่ซื้อใครไม่ได้และเสียอาซาไป เล่นปีกซ้ายดีมาก กล้าเลี้ยงกล้าลุยเรียกจุดโทษให้เชลซีได้อย่างบ่อย แต่จุดเปลี่ยนก็คือ ช่วงช่วงก่อนจะจบซีซั่นนัดชิง เอฟ เอ คัพบาดเจ็บนะครับ และบาดเจ็บหนัก กลับมาเนี่ยไม่เหมือนเก่านะครับ ช่วงที่กลับมาปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ปีที่เราได้แชมป์ ยู ซี แอล ก็เอ้ยมีโอเค เล่นเป็นตำแหน่งปีกซ้าย ร่วมกับฮาแวร์ตซ์ร่วมกับเมาท์มียิงมาดริดใน ยู ซี แอล ได้ เหมือนจะโอเค แต่ว่ามันก็ยังไม่ดีเท่ากับตอนที่มาปีแรก แล้วปีที่สาม ปีที่สี่ ก็ต้องยอมรับว่า อืม มันเป็นพูลิซิกเวอร์ชันที่ไม่เหมือนคนที่เล่นปีแรกจริงๆ ซึ่งผมว่าเรื่องอาการบาดเจ็บแม่งสำคัญมากๆ ถ้าไม่เจ็บง่าย ไม่เจอสิ่งนี้มารบกวนตลอดเนี่ย บางทีพูลิซิกอาจจะปังกับเชลซีก็ได้ ถูกไหมครับ แต่ก็อ่ะทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ไม่ได้มี moment ที่ไม่ดี มีแต่ moment ที่เราอยากจะจำด้วยกันมากกว่า ก็ขอบคุณสำหรับช่วงเวลาที่เล่นให้กับเชลซีนะครับ ขอให้โชคดีนะครับสำหรับคริสเตียนพูลิซิก เชื่อว่า แฟนเชลซีหลายคนก็แบบคงตามไปดูมิลานกันเยอะมากขึ้น เพราะเหมือนที่บอกอดีตนักเตะเชลซีอยู่มิลานเยอะจริงๆนะครับ โชคดีนะสำหรับคริสเตียนพูลิซิกนะครับ จากเรื่องของพูลิซิกครับไปดูกันที่เรื่องของเกี่ยวกับทีมกายภาพนะครับ คนที่เอามาดูแลความฟิต ดูแลสภาพร่างกายกันหน่อย อันนี้ถามกันเข้ามาเยอะเหมือนกัน เป็นรายงานจากแมตต์ฮิลส์นะครับ นักข่าวของ Daily Mail บอกว่าเชลซีไปดึงตัวไบรซ์คาวานาคนะครับนักวิทยาศาสตร์การกีฬาของสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า เอฟ เอ มาร่วมทีม ซึ่งทำงานร่วมกับแกเรต เซาเกตกุนซือทีมชาติอังกฤษมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก แล้วก็ได้รับเครดิตมหาศาลตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกัน ดีลเนี้ยข่าวบอกว่าไม่ใช่เพิ่งไปดึงมาสดๆร้อนๆตอนที่เราได้พอชนะ เพราะว่าจริงๆเนี่ยตกลงกันไว้ตั้งแต่ก่อนพอชจะมาคุมเชลซีแล้ว เป็นทีมบริหารพวกเจ้าของสโมสรเนี่ยไป request แล้วก็ไปเอามาเอง สำหรับไบรซ์คาวานาฟนะครับมีประสบการณ์ด้านกีฬาหลายประเภทนะครับก่อนจะมาทำทีมฟุตบอลเนี่ยกับทาง เอฟ เอ เนี่ยเคยทำรักบี้ก็มีทีมคริกเก็ตก็เคยมีประสบการณ์ซึ่งคาวานาฟไม่ได้เป็นแค่ที่ชื่นชอบของเซาเกตแต่เป็นนักประสานงานที่ดีด้วยต้องคอยเจรจากับบรรดา ยี่สิบ ทีมในพรีเมียร์ลีกในการออกแบบวางแผนการฝึกซ้อมการออกกำลังกายของนักเตะช่วงที่พักเบรกทีมชาติ สื่อบอกว่าการมาของคาวานักเนี่ยคือความหวังเลยว่าเชลซีหวังมากๆว่าจะช่วยให้นักเตะเจ็บน้อยลงนะครับหลังจากเชลซีเจอปัญหานักเตะกระดูกยุงเนี่ยฤดูกาลก่อนเนี่ยโอ้โห หนักแบบหนักจริงๆนะครับแล้วก็ทางคาวานักเดี๋ยวจะทำงานร่วมกับเคซุสเปเรสนะครับผู้ช่วยของมาริซิโอโปเชติโนนะครับซึ่งเป็นคนดูแลด้านความฟิตด้านกายภาพเช่นกันแหล่งข่าวของ Daily Mail พยายามสอบถาม เอฟ เอ เกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ทาง เอฟ เอ ปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นนะครับก็ Daily Mail เขาก็คงอยากถามว่า เอฟ เอ รู้สึกยังไงเพราะว่าเดี๋ยว การที่แบบเสียทีมสตาฟคนสำคัญไปเนี่ยอีกไม่นานนะครับทัวร์นาเมนต์ทีมชาติมันก็จะ return กลับมาแล้วเมเจอร์จบบอลโลกเดี๋ยวยูโรมันก็จะกลับมาในอีกไม่ช้าเขาก็เป็นการตั้งข้อสงสัยว่าเฮ้ยแบบนี้ เอฟ เอ จะเคืองเชลซีป่ะวะเพราะว่าคุณไปฉกคนสำคัญของ เอฟ เอ มาแต่ว่า เอฟ เอ ก็ไม่ได้ตอบอะไรกับทาง Daily Mail ก็ภาวนาให้มาแล้วช่วยเชลซีได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ละกันคนนี้ย้ำอีกทีนะครับไม่ใช่ทีมแพทย์นะคนนี้เป็นทีมกายภาพเป็นวิทยาศาสตร์การกีฬานะครับแต่เข้ามาเนี่ยคนคนหนึ่งที่ต้องเป็นห่วงก็คือรีซเจมส์ต้องทำยังไงก็ได้เพื่อให้รีซเจมส์นะครับไม่มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังแล้วก็ล่าสุดครับมีข้อมูลจากแซม underscore สี่สามสี่ห้า คนเนี้ยเขาแม่นเรื่องรายชื่อนักเตะเวลาแบบประกาศรายชื่อก่อนเกมเนี่ยเขาจะมาล่วงหน้าหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับไอ้แอคเขาเนี่ยมาล่วงหน้าประมาณเกือบเกือบชั่วโมงครึ่งจะหลุดมาก่อนเลยว่าเฮ้ยใครลงสนามได้บ้างใครเดินทางไปกับทีมบ้างประมาณนี้นะครับซึ่งฟังพอฟังได้เลยนะครับเขาออกมาบอกว่ารีซเจมส์ถูกกำหนดให้เข้าสแกนหัวเข่า หลังจากการฝึกซ้อมเมื่อวานนี้เพื่อตัดสินใจว่าจะเดินทางไปปรีซีซั่นที่สหรัฐด้วยกันหรือเปล่าแต่แหล่งข่าวแจ้งว่าทีมแพทย์เชลซียังมองโลกแง่ดีนะครับว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรตอนอ่านตอนแรกผมก็คิดเชียร์ละ รีซเจมส์เจ็บอีกหรือเปล่าวะเออเพราะว่าปกติเป็นคนเจ็บง่ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ ขออภัยนะฮะแต่ในข่าวเนี่ยผมลองอ่านดูดีๆนะครับ เขาไม่ได้บอกเชิงว่าเจ็บเพิ่มมีอาการปวดเข่าเพิ่มนะดูทรงแล้วถ้าให้ตีความถ้าให้วิเคราะห์ มันน่าจะเป็นการเช็คตั้งแต่ท้ายฤดูกาลก่อนที่เคยเจ็บหนักมาแล้วก็ตอนนี้เอาจริงๆก็หายแล้วแต่ก็ยังอยู่ในข่ายที่เรียกความฟิตอยู่ยังไม่ใช่จะไปวิ่งลงสนามแบบเต็มที่ได้อาจจะผ่านการซ้อมแบบหนักๆของพอชมาแล้วก็ไปเช็คให้ชัวร์ซิว่าร่างกายสมบูรณ์ใช่ไหมเพราะเดี๋ยววันจันทร์หน้าจะบินไปอเมริกาแล้วถ้าสมบูรณ์ก็ไปด้วยกันได้เลยแต่ถ้าเกิดรู้สึกว่าร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยเดี๋ยวเร่งความฟิตกับทีมกายภาพที่นี่ก่อนไหมแล้วค่อยตามไปไปสมทบอารมณ์ประมาณนี้นะครับดูทรงแล้วมันน่าจะประมาณนี้มากกว่าแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามจะเป็นมุมบวกหรือมุมลบเกี่ยวกับเรื่องนี้จะเป็นแบบที่ผมคาดการณ์หรือบางทีอาจจะมีอาการเพิ่มเล็กน้อยอันนี้ไม่ทราบแต่ทีมแพทย์กับทีมกายภาพต้องเน้นแหละครับรีซเจมส์รีซเจมส์มีศักยภาพที่จะไปถึงเกรด A ระดับโลกในอนาคตได้นะในอนาคตแต่ถ้ามีเรื่องอาการบาดเจ็บเข้ามาแทรกซะก่อนเนี่ยกลัวจะไปไม่ถึงก็ขอให้ แก้ได้แล้วกันเกี่ยวกับอาการเรื้อรังของริสเจมส์แล้วก็ภาวนาให้หนนี้แค่เป็นการเช็คเฉยๆไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับสู้ๆนะริสเจมส์นะครับปีหน้าต้องฝากความหวังไว้กับนายเยอะเลยแต่ว่าการที่เชลซีไปเอามาโลกุสโตมาก็ถือเป็นเรื่องดีเพราะถ้าเกิดเจมส์สมมตินะมองแง่ร้ายถ้าแก้ไม่ได้จริงๆอย่างน้อยยังมีมาโลกุสโตนะครับที่ซื้อมาจากโอลิมปิกลียงนะครับ อ่าทีนี้ครับมาดูกันที่เรื่องของมอยเซสไกเซโด กันหน่อยนะครับคืออัปเดตกันวันต่อวัน ช่วงหลังๆมาเนี่ยสองวันหลังสุดเนี่ยมันเริ่มขยับเป็นเชิงบวกเว้ยอ่าขยับทีละนิดตามที่โรมาโน่บอกเลย slowly advance นะครับค่อยๆขยับทีละนิดแต่มันขยับนะฟาบริซิโอโรมาโน่ไปจัดรายการนะครับ Here We Go Podcast นะครับ แล้วก็บอกว่าการเจรจาระหว่างเชลซีกับไบรตันในดีลมอยเซสไกเซโด เป็นเชิงบวกเออเป็นเชิงบวกแล้วนะครับทั้งสองสโมสรกำลังพยายามคุยเรื่องเงินต้นกันอยู่เดี๋ยวพอตกลงเรื่องนี้ได้จะเป็นการไปคุยสัดส่วนของ add-on เพิ่มเติมก็คือเหลือสอง step เงินต้นกับ add-on ถ้าคุยลงตัวกันได้เมื่อไหร่ไกเซโดจะเป็นนักเตะใหม่เชลซีทันที นอกจากนี้ครับโรมาโน่ยังพูดอีกรายการหนึ่งด้วยครับบอกว่าดีลนี้เหมือนจะเงียบแต่จริงๆไม่เงียบกำลังเจรจากันจริงจังมากเดี๋ยวสัปดาห์นี้มันจะมีข้อมูลใหม่ๆเพิ่มเติมแน่เชลซีพร้อมต้อนรับนักเตะมากๆอยากให้ดีลจบเร็วที่สุดเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของไกเซโดก็เมื่อวานใช้คำว่าคืบหน้าทีละน้อยวันนี้ใช้คำว่าเป็นเชิงบวกอ่ะก็อัปเดตกันวันต่อวันเกี่ยวกับมอยเซสไกเซโด ก็ ควรต้องรีบหน่อยละกันนะครับสำหรับเชลซีควรต้องรีบเพราะว่าอะไร เอาเหตุผล basic สุดที่ต้องรีบเพราะว่าเดี๋ยววันจันทร์จะบินไปสหรัฐ สิบเก้า pre-season นัดแรกเจอกับเร็กซ์แฮมเพราะฉะนั้น ดูทรงแล้วมันไม่น่าจะไม่น่าจะทันเกมเร็กซ์แฮมแต่ถ้าไม่ทันมันก็ไปทันเกมอื่นก็ได้ไงอย่างน้อยให้ไปซ้อมด้วยกันที่สหรัฐหน่อยอย่าให้แบบไปปิดดีลช่วงท้ายตลาดแล้วไม่ได้มีเวลาในการ pre-season ร่วมกับทีมซึ่งมันจะไม่ใช่เรื่องดีอันนี้คือเหตุผล basic ที่สุดและอีกอันหนึ่งที่ผมไม่อยากให้มองข้ามก็คือคุณอย่าประมาททีมอื่นๆคุณไม่ต้องประมาทอาร์เซนอลเพราะเขาไม่มาแย่งอาร์เซนอลได้เดคแคนไรส์แต่คุณต้องประมาทไม่ใช่สิคุณต้องห้ามประมาทลิเวอร์พูล เพราะอะไร ลิเวอร์พูลมีโอกาสขายฟาบินโญได้ในราคาสี่สิบล้านให้ทีมจากซาอุมีโอกาสขายจอร์แดนเฮนเดอร์สันให้ทีมจากซาอุได้เหมือนกันซึ่งลิเวอร์พูลอยากได้ที่ยี่สิบล้านถ้าลิเวอร์พูลขายฟาบินโญกับเฮนโดรวมกัน เป็นหกสิบล้านปอนด์ นั่นหมายความว่าเขาเพิ่มเงินอีกนิดเดียวอะเพิ่มอีก ยี่สิบถึงสามสิบ ล้าน เขามาแย่งไกเซโดกับเชลซีได้เลยนะ เพราะฉะนั้นอย่าช้าเชลซีอันนี้พูดตามความจริงเลยถ้าคุณช้านอกจาก pre-season จะล่าช้าแล้วคุณอาจจะโดนทีมอื่นตัดหน้าด้วยแล้วลองนึกสภาพเราแม่งคุยกับไกเซโดมาจะเป็นเดือนอะถ้าอยู่ดีๆมาโดนตัดหน้าขึ้นมาเนี่ยซวยนะเพราะฉะนั้นรีบได้ก็รีบนะครับคุยกันอ่ะเงินต้นเจ็ดสิบล้านปอนด์ไบรตันไม่โอเคใช่ไหมก็อ่ะเพิ่มสิเจ็ดสิบห้าล้านแล้วก็ใส่ add-on ไปสักห้าหรือสิบก็ว่ากันไปมันต้องรีบปิดดีลแล้วครับแล้วตำแหน่งเนี้ยมันคือตำแหน่งที่คุณจะเอามาเป็นตัวจริง ไม่ได้เอามาเป็นสำรอง เอามาเป็นตัวจริง เอามายืนคู่เอนโซมันควรต้องมีเวลาให้ไกเซโดได้เล่นร่วมกับเอนโซในช่วง pre-season เพื่อให้มัน เข้าใจเข้าขาซึ่งกันและกันขอให้รีบปิดดีลโดยเร็วที่สุดนะครับ จากเรื่องของอ่ามอยเซสไกเซโดนะครับไปดูกันที่เรื่องนี้นะครับโอ้โหคนถามเข้ามา เยอะมากๆนะครับก็คือเรื่องของเดเล่อัลลี่ถามกันเข้ามาเยอะมากอันนี้ผมพูดเลย inbox มาหลายสิบคนถามว่าเชลซีจะเอาเดเล่อัลลี่หรือเปล่าเพราะอะไรคนจะสงสัยก็ไม่แปลกเพราะว่าโปเชติโน่เนี่ยอัพ ไอ จี Story นะครับถึงเดเล่อัลลี่นะครับแล้วก็ เป็นภาพจับมือกันแล้วก็เป็นหัวใจสีน้ำเงินนะครับซึ่งอัลลี่เคยเป็นลูกทีมพอชที่สเปอร์มาก่อน ความสัมพันธ์ของคู่นี้จัดว่ายอดเยี่ยมนะครับแต่อย่างไรก็ตามจากที่พอมี story นี้ออกมาสิ่งแรกที่ผมทำคือผมนั่งหาในแต่ละสื่อว่ามีใครรายงานว่าเชลซีสนใจอัลลี่ไหมผมไปเช็คในบรรดาพวกสื่อ tier หนึ่ง tier สองมาทุกเจ้า ไม่มีเจ้าไหนบอกว่าเชลซีจะซื้อเดเล่อัลลี่เลยไม่มีเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าให้ตีความรูปภาพนี้น่าจะเป็นการให้กำลังใจเดเล่อัลลี่มากกว่าเพราะว่าเขาเพิ่งไปออกรายการมาแล้วให้สัมภาษณ์ถึงปมชีวิตมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าด้วยอัลลี่เขาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับชีวิตตัวเองนะครับบอกว่าเคยโดนเพื่อนของคุณแม่เขาเนี่ยลวนลามตั้งแต่ยังเด็กเลยแม่ก็แบบติดเหล้าไม่สนใจอะไรเลยนะครับตั้งแต่ตอนประมาณหกขวบแล้วก็เคยโดนส่งไปดัดนิสัยที่แอฟริกากลับมาตอนเจ็ดขวบเริ่มรู้จักเรื่องของบุหรี่แปดขวบรู้จักยาเสพติดนะครับเคยติดยานอนหลับจนต้องมีการบำบัดแล้วก็เคยมีความคิดจะ retire ตั้งแต่อายุยี่สิบสี่ตอนนั้นเคยมีปัญหากับมูรินโญ่เพราะว่ามูรินโญ่เรียกเขาว่าไอ้ขี้เกียจซึ่งอัลลี่บอกว่ามันส่งผลกระทบต่อจิตใจเขามากแต่มูรินโญ่ขอโทษเป็นการส่วนตัวแล้วแล้วก็ไม่ได้ตำหนิอะไรมูรินโญ่อีกจุดหนึ่งก็คืออัลลี่เขาชื่นชมพอชมากๆพูดเหมือนเป็นพ่อเลยครับอ่ะเพราะอะไรลองฟังกันอัลลี่บอกว่าพอชคือกุนซือที่ดีที่สุด เจ๋งสุดละตั้งแต่ผมเคยร่วมงานกับกุนซือมาเลย มันไม่เหมือนความสัมพันธ์แบบโค้ชกับนักเตะมันมากกว่านั้นโปเชติโน่เขาเข้าใจการตัดสินใจของผมเข้าใจวิธีการคิดของผมคอยแนะนำผมและเป็นห่วงผมในฐานะคนคนหนึ่งไม่ใช่แค่นักบอล ซึ่งสำหรับนักเตะที่อายุน้อยมันสำคัญมาก โปเชติโน่ช่วยเหลือผมในอาชีพไว้ได้เยอะผมก็เลยคิดถึงเขามากๆตอนที่จากไปและทำใจยากที่จะเปิดรับโค้ชคนใหม่เข้ามานะครับก็ตามนี้นะครับก็ ทั้งสองความสัมพันธ์ดีต่อกันจริงๆโปเชติโน่เนี่ยพูดถึงอัลลี่ตั้งแต่ตอนที่มี press conference แล้วสื่อก็ถามแล้วว่าเอ้ยยังไงจะมีโอกาสเอาอัลลี่กลับมาไหมก็โดนถามมาตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแต่ก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมครับแล้วก็เขาเขาก็เพิ่งได้ยินคลิปสัมภาษณ์ที่ไปออกรายการกับแกรี่เนวิลแล้วก็ให้กำลังใจแค่นั้นแหละครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไรไม่น่าจะมีการไปพยายามซื้อตัวอะไรแต่อย่างใดนะครับแล้วก็ดูอัลลี่ก็กลับไปรายงานตัวกับเอเวอร์ตันแล้วด้วยนะครับก็น่าจะโฟกัสสู้ต่อแหละนะครับก็ตามนี้ก็ถึงแม้จะไม่ใช่นักเตะเชลซีถึงแม้ เชลซีจะไม่ได้มีความคิดที่จะไปเอาอัลลี่มาร่วมทีมแต่ขอให้กำลังใจแล้วกันเพราะว่าฟังจากสิ่งที่เจอมาช่วงเวลาในวัยเด็กเนี่ยน่าสงสารนะครับเป็นกำลังใจให้กับทางเดเล่อัลลี่ขอให้กลับมาได้ในเส้นทางอาชีพนักฟุตบอลส่วนพี่พอชจะเอาใครมาเสริมตัวเกมรุกไหมก็ก็เดี๋ยวก็ว่ากันไปแต่อัลลี่ไม่น่าจะเอามาเพราะเอามามันไม่ได้เซ็นฟรีนะมันเสียค่าตัวนะนะครับแล้วก็เอามาก็คงไม่ใช่เกรดตัวจริงเพราะว่าฟอร์มตัวนี้ก็คงไม่เหมือนเดิมผมคิดว่าโปเชติโน่น่าจะไปลุยกับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเต็มตัวเพราะว่าเอ็นคุนคูก็เป็นกองกลางตัวรุกเหมือนอัลลี่เลยนะครับและจุดเด่นคือเรื่องของการยิงประตูเหมือนกันด้วยก็น่าจะปั้นเอ็นคุนคูไปเลยเต็มตัวนะครับทีนี้ครับพอพูดถึงเรื่องของตัวรุกเนี่ยคนที่มันพอจิ้นจริงๆก็คือคนนี้ครับรายานแชกี้นะครับเพราะอะไร ที่ผ่านมาเราได้เห็นข่าวว่าเชลซีสนใจจาก tier สอง tier สามบ้างล่ะแต่ผมก็ยังรอ tier หนึ่งอยู่ว่าจะรายงานเมื่อไหร่ล่าสุดครับแมตต์ลอ tier หนึ่งจากเทเลกราฟนะครับเขาไปจัดรายการ London is Blue Podcast โดนถามถึงรายานแชกี้จากโอลิมปิกลียงด้วยซึ่งแมตต์ลอบอกว่าเชลซีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลียงเชลซีชื่นชอบรายานแชกี้มากๆแล้วก็ให้ความสนใจจริงๆ แต่ผมแค่ยังไม่ชัวร์ว่าเชลซีสนใจแบบ จะเอาทันทีตอนนี้เลยไหมหรือมองเป็นตัวเลือกในระยะยาวจุดนี้แมตต์ลอบอกว่าเขายังไม่ชัวร์แต่เขา confirm ว่าเชลซีชอบจริงสนใจรายานแชกี้จริงๆเอาไม่เอาไม่รู้ขณะที่ อาร์ เอ็ม ซี Sport ครับสื่อฝรั่งเศสบอกว่าเชลซีกับนิวคาสเซิลกำลังให้ความสนใจจริง แล้วก็มีชูเลียนลอเรนส์นะครับนักข่าวจาก อี เอส พี เอ็น นะครับคนที่รายงานว่าเชลซีจริงจังเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ยเขาออกมาอัปเดตเพิ่มเติมด้วยนะครับคนนี้เป็นสายฝรั่งเศสประมาณ tier สองถึงสามนะครับบอกว่าแชร์กี้ต้องการย้ายออกจากลียงแล้วก็ลียงก็อยากได้เงินเช่นกันเชลซีมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลียงแล้วก็ดีลเนี้ยต้องติดตามกันแบบวันต่อวันมันอาจจะยังไม่ได้มีอะไรคืบหน้ามากแต่คิดว่าเร็วๆนี้เชลซีน่าจะยื่นข้อเสนอครั้งแรกเพื่อขอซื้อตัวรายานแชร์กี้โอ้ชูเลียนลอเรนส์นี่มาดุดันเลยนะแมตต์ลอยังไม่ชัวร์ว่าเชลซีจะเอาเลยไหมหรือจะรอในอนาคตแต่ชูเลียนลอเรนส์บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวอีกเร็วๆนี้จะยื่นข้อเสนอแล้วแล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่ต้องกรองหนักๆครับ Caught Offside อันนี้ต้องกรองหนัก tier สี่ tier ห้าเลยนะครับถ้าถ้าไม่ใช่รายงานแบบไปเอานักข่าวคนอื่นมาอ้างอิงอ่ะ ถ้าเป็นเขารายงานเอง tier สี่ tier ห้า Caught Offside บอกว่าเชลซีเป็นทีมเต็งที่จะได้แชร์กี้เหนือ เอ ซี มิลานแล้วก็เตรียมยื่นข้อเสนอสี่สิบล้านยูโรเพื่อขอซื้อตัวแม้ว่าทางลียงจะอยากได้ห้าสิบล้านยูโรก็ตามอ่ะเรื่องของรายานแชร์กี้ประมาณนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่า กับค่าตัว range มันประมาณนี้นะครับ ต่ำสุดที่เคยเห็นข่าวมานะสามสิบสี่ล้านแพงสุดที่เห็นข่าวแชร์กี้มาห้าสิบล้านตัวเลขมันจะประมาณนี้สามสิบสี่ถึงห้าสิบล้านปอนด์แต่ว่าเรายังตอบได้ยากว่าเท่าไหร่แต่ผมว่าก็ไม่ได้แพงเวอร์จนน่าเกลียดนะครับถ้ามันได้ rate ประมาณ สามสิบสี่สิบ ยิ่งดีนะครับและถ้าถามผมว่าระหว่างไปเอาเดเล่อัลลี่กับรายานแชร์กี้เนี่ยผมขอเดิมพันกับแชร์กี้มากกว่านะครับเพราะว่าอะไรอย่างแรกคือเรื่องฟอร์มความมั่นใจอายุการใช้งานระยะยาวแล้วก็ เชลซีเนี่ยเหมือนจะขาดทั้งกลางรุกคอยช่วยเหลือเอ็นคุนคูแล้วก็ขาดปีกขวาไปคนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้กราบซ้ายมันเป็นมูดริกกับสเตอร์ลิงแล้วก็กราบขวามีมาดูเอเคคนเดียวไงเราเสียเมสันเมาส์ไปเสียไคฮาแวร์ตซ์ไปเสียคริสเตียนพูลิซิกไปและกำลังจะเสียฮาคิมซีเยกเนี่ยถ้าคุณได้นักเตะคนเดียวแบบ two in one มาก็ดีนะเล่นปีกขวาบ่อยกว่ากลางรุกด้วยนะครับปีกขวาได้กลางรุกได้มัน cover ได้สองตำแหน่งเลยผมว่าน่าสนใจว่าผมค่อนข้างเชียร์เลยนะให้เชลซีไปซื้อรายานแชกี้นะครับ แล้วก็มีเรื่องของรีวายโควิลนะครับทางแมตต์ลอก็ confirm นะครับว่าเชลซีแจ้งกับนักเตะไปแล้วว่าจะไม่ขายจะไม่ปล่อยยืมตัวจะเก็บเอาไว้ใช้และจะไม่เอาไปเป็นส่วนหนึ่งของการแนบซื้อนักเตะคนอื่นด้วยขณะที่นีซ่าคินเซล่าบอกว่าไบรตันที่สนใจก็น่าจะยอมแพ้แล้วครับเพราะว่าสี่สิบล้านปอนด์เชลซีก็ยังไม่ขายไบรตันน่าจะไปมองตัวเลือกอื่นที่ถูกกว่าส่วนกับลิเวอร์พูลยังสนใจอยู่แต่คิดว่ามาทรงนี้เชลซีก็คงไม่ขายจริงๆนะครับสำหรับทางรีวายโควิลนะครับปิดท้ายสั้นๆนะครับเชลซีเปิดตัวดาวรุ่งครับดิเอโกโมเรรานะครับ wonderkid จากเบนฟิก้าเซ็นฟรีไม่มีค่าตัวอายุ สิบแปด เดบิวต์ชุดใหญ่เบนฟิก้าไปสองนัดยังไม่เยอะแต่ว่ากับทีมชาติโปรตุเกสติดต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ ยู สิบหก สิบแปด สิบเก้า แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด เล่นตำแหน่งปีกนะครับก็ดีลนี้คงจะไม่ได้เอามาเล่นชุดใหญ่อายุยังน้อยอยู่คงจะเอามาแล้วก็เข้าสู่ชุดเยาวชนนะครับสำหรับคนนี้แต่ว่าเห็นสื่อโปรตุเกสก็ชมกันเยอะนะว่าเป็นดาวรุ่งพรสวรรค์สูงนะครับดิเอโกโมเรรานะครับก็กว่าจะได้เล่นชุดใหญ่ก็คงต้องรอแต่จะได้ไป pre-season ที่สหรัฐไหมอันนี้ไม่ทราบไม่แน่เหมือนกันอาจจะเอาไปเก็บเลเวลเก็บประสบการณ์ก็ได้นะครับอ่ะประมาณนี้นะครับก่อนจากไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของผมอีกครั้งนะครับ Kodcool Perfume ใครกำลังหาน้ำหอมแบ่งขายของแท้ส่งวันต่อวันไปจัดกันได้ใครกำลังหารถขับดีๆไปจัด New Suzuki Ertiga Smart Hybrid การันตีว่าดีแน่นอนส่วนใครกำลังหาโรงเรียนดีๆไปที่โรงเรียนนานาชาติ British Columbia International School Bangkok ได้เลยนะครับช่วงนี้ปีเตอร์โบ๊ทขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามรับชมกันสวัสดีครับบ๊ายบาย